สบายดีทุกคน
สบายดี
อันนี้ก็ตกแรงมาแล้วทุกคน แล้วก็คือเมนูเด็ด อยากให้ไอเอและกาตีน่าได้ลองเพราะว่าได้มาบ้านของแกมบูมแล้วเนาะก็อยากให้ลองคือมื้อนั้นเนาะได้ว่าว่าอยากหาถามไอเอว่าอยากลองเราเราให้บ่อ่า
เกือบสองปีแล้วบ่ได้กินนะแต่กี้ไปกินอยู่อุดมไซนะครับ
แม่นบ่ เคยกินบ่
เคยครับ เคยเคย
โอ้รสชาติเป็นจั่งใดลองถามดู
คือเหล่าโทบ้านอ้าย
เราโทรติตีน่ารสชาติเป็นจั่งใดบ้านตีน่า
เหล่าโท
หวาน
หวานอืมเดี๋ยวมื้อนี้เนาะจะลองชิม
บ้าน
แต่เห็นกับเจ้าเห็ดก็คือต้องเอาน้ำเทใส่ก่อนทุกคน
เต็มแล้วมึง
ครับ
เต็มแล้วมึง
เทแล้วเนาะ
เอาแล้วนี่กติกามันเป็นอะไรเอาอ้ายอ้ายรู้กติกามันอยู่เดะ
กติกาก็คือสมมติว่าอันแบบค่อยเป็นจามเนาะ
ครับ
คือแก้มบุบเป็นจามนี่ต้องได้เย็นใส่จอกประมาณประมาณครึ่งอันนี้อันนี้จอกมันวะแม่นบ่
ต้องให้เบิดจองนี่
แม่นสมมติว่าอันอันนี้ค่อยเป็นจามเนาะกินกินเบิดก่อนแล้วเย็นใส่แล้วแล้วก็เอาจอกมาตั้ง
โดย
ถ้าว่ากินบ่เบิดแล้วปรับใหม่ก็คือเป็นสองจอกคูณสองแต่ถ้ากินเบิดแล้วก็คือเบิดเลยแล้วก็เติมใหม่แล้วก็ผู้ใหม่มาสินะ
ครับ โอเค
มันต้องได้แบบเป็นเป็นเป็นเออลง
บ่ต้องเอาหลายเนาะเอาเครื่องหนึงเนาะ
ลองลองสิเขาก็อยากลองบ่ได้บ่ได้กินโดนแล้วทุกคนอยากลองอยู่
สิลงมึง
เคยกินอยู่ป่ะ
เคยเคยเคยรสชาติหวาน
สมมุติว่าเนาะกติกาเดียวกันกับตอนอายุดมไซบ่สมมุติว่าเราเอาน้ำตัวนี้เติมเนี่ยถ้ามันล้นออกนี่แสดงว่าเราบ่ได้กินแม่นบ่แสดงว่าให้ให้กินให้มันเพียงปากพอดีเนาะ
แม่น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  ถ้าว่าเติมล้นแล้วปรับใหม่เพราะว่าเรากินบ่เบิด
อืมๆๆเอาก่อนตินี่
เออประมาณนั้นแหละ
คือใส่ล้นมาซะ
ลองบ่เฮากับตีน่ามันมีสองอันเฮากับตีน่าลองคนละอันซะ ลองบ่
ไปสิดูด ไปสิดูดก่อน
คนละอัน
เอา มัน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 คู่เดียวนี่เครื่องนึงน่ะ
แมนมันคู่
เอ้ามันจะเอาเปรียบกันติ
หัวจุกันที่สุด
มา
มา
เอาผู้ปก มาตีน่า
เอาไงบ่
ยัดเบี้ยกินบ่
เอาเลย
มาเลย
บุมบุมเลยบุมก่อนเลย
สะเบาะอ๋อเดี๋ยวบุกก่อน
อืมเป็นตัวตัวแทนติ
เปิดสากเลยนะทุกคน
ตอนนี้แก้มบุ๋มตอนนี้หน้ามันเพียงปากแล้วเนาะ
อืม
โอเค ถ้าเราเติมอีกมันคือสิล้น ต้องแก้มบุ๋มต้องดูดอีกก่อนเนาะมันจังสิบ่ล้นเนาะโอเคเนาะ
เห็นเห็นน้อยๆอย่างซี่นะทุกคนคันได้เมาแล้วปีนกำแพงได้เลย
<laughs>
มาเดี๋ยวแก้มปุ่มที่ลองก่อนเนาะเราจะให้ให้ตีน่าลองอีก
ตีท่าบ่อะไรก็ได้ติ
บอกว่าหลายยายฮัง
อืม
เบิ่ง
ปีนหลังคาว่าปีนกำแพง
เอา มาโทมาโทมาโทแท้วะ
นมตาลุนมา
พุกวะ
ส้มๆหวานๆทุกคน
พุกวะ
บปุก
บ่
อืม
ท้องแถม
ผู้ใดที่น่าเป็นเป็นเป็นจ้ำเขาเอิ้นว่า
มันมันส้มๆเว้ยส้มๆนิดหนึ่ง
เอาลองดิได้บ่นี่
ลองตีนะลอง
บอกแก้มบุ๋มน่ะให้มันได้ก่อนติล่ะเพื่อเปิดน่ะให้มันได้จากเครื่องจอกันติล่ะ
เบิดเบิดจอกหนึงละเด้
เออ
น้อยๆจอกนี่ไอ้เบิดบอ
บ่บ่ได้แก้มบุ๋มก่อนหั่น
อ่
เติมให้มันเพียงเนาะ
ให้คน
า
ก็จัง
อื่นกินได้วะนั่นน่ะหลายคน
เดี๋ยวผมเออสิกระบุมสิบ่ได้เมาบ่ทุกคน
เก็บมุมสิบ่ได้มา
อ่าลองเมืองตี้
สัตว์ฟิว
อีแม่เป็นห่วง
เอาตามระบบ เอาเราเบิ่งเอา นี่กติกามัน
ตัวนี้เย็นใจ
บ่ได้ลงเลย
คันคันมันคันมันเดเย็นบนล่นนะมันแสดงว่าเขากินเบิดแล้วมาไอเอลองบ่
ให้เอกกินซะ
ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาเจ้าลองเบิ่งเป้
ตีน่าเดี๋ยวให้ให้ตีน่าก่อน
น้องไซ
ให้กินน้ำกินก่อน
อืม
หยุดก่อน
บ่ให้กันจะกิน
อะสู้บ่นี่ เอาทางเข้าไป
มา
ภาษาแม่สันอันนี้มันนี่ภาษา
เดี๋ยว เอ้ยดูด เดี๋ยวแก้มบุ๋มก็ได้กินจอกหนึ่งแล้วเนาะแล้วอันนี้เติมจะกินน้ำตีน่าตีน่ามากินซอยแน่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวจะน้อยที่ให้ผู้สาวลองกินเนาะผู้สาวขอนแก่นอยู่นี่กินเราไห่แก้งทุกคน
โอ้ยกินกินอยังอะไร
ตีน่าน้ำลายน้ำลายไหลละอะ
เฝ้ากิน อืมเฝ้ากินเฝ้าเมาตี้เนาะ
ลองชิมได้
อืมอืมอืม
กับ
อืม
ทางเข้าไปลำก็
รสชาติเป็นอะไร
เอาอีก
ส้มหวานมันวะ
เอาอีกให้มันเบิดดิทางเข้าไปบุ๋ม
ไอเอตัว
อ่ะกระเด็นรูปเป็นเยอะนี่
โอ้ยไปเอาคิ้วไม่เข้ามาเลย
เอ่อคิวต่อไป เอาไป
เชิญเลย สาวพร
คิวต่อไปเดี๋ยวสิบอก ไปเป็นคิวเลยจ้ะ
ไป
อ้าว
เชิญเลยครับ
ค่ะคือนะ
สะพอนเบาแม็ก
แซ่บอยู่วะ
เราแบบ
สะพอนมื้อนี้เบาแม็กบ่ได้มานำอ่ะ
สาวพรสิมึงดิ
แบบว่าทำทางเราแบบ
ไอ้เนี่ย
ชิมก่อนเด้อ
เอาจำมึง
ได้ปะ
พุด
ต้นลองเสมอลอง
แดงนี่
เจ้าก็ลองง่ายง่าย
ลองซิมเบิ่ง
โอ้ได้อะอืม
เขาเขาต้องให้จำอันนั้น
อืม
ให้จำจำซะพอน
บ่เต็มอยู่เลย
ของแท้ป่ะ เอาไหม
กำเลือดเสมอ
โอ้
เดี๋ยวได้รสชาติรสชาติเป็นอะไร
ขมหวาน
ขมหวาน
ขมหวาน พอละติ
วันนี้
เมาแล้ว
บ่ต้องว่าบ่ต้องว่า
โอเค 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 มาผู้บ่าวมา
พุทธจัดการพุทธ
ไป
อะน้อง
มา
ได้พุทธตัวตึงตัวตึงละไว้มาแล้ว
มา มาเลย
เอามาลอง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 สิมึงมานะน้อง
ทำท่า
สองน้องอะ
น้องสาวพุทธ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก็ได้
เออ
แต่มันจะกินได้มันมันออกส้มๆเขา
ได้แต่มันจอดได้
ที่จริงมันกินมาได้
ต้องออกก่อน ความหมายคือเขาเขาต้องเขาต้องดูดให้มันบดจอกหนึ่งมันจึง
โอเคมาป้าเจ้ามุมเติมแล้วพูดอะ
ว่า
แม่แล้ว
มันโซ
คิวต่อไปเข้ามา
ผู้สาว
ผู้สาวบ้านขอนแก่นพูดอะ
มาไว้
พูดอะธรรมดาบ่พูดอะ
อีหลีได้หันอีหลีได้หันหุ่นหุ่น
ธรรมดาบ่
ตรง
มา
เออเอื้อ
ได้ปะ
หวานแซ่บ
โอ้
หวานเจี๊ยบ
เอื้อบุกกระตร
แซ่บยาว
เออขาก็คิวต่อไปเข้ามาตี้เอาสีมา
มา
ตามฮีดคอง
มาเลยตามพี่ก่อน
ไปล้มหน่อยไปล้มหน่อย
ตามแล้ว
อืม
ตามตามลำดับ
บ่บ่ได้เห็นนั่นติ
เออ
เอาแล้วน้องมันจับจับนี่
ก็ได้
เป็นหยังเดี๋ยวนี้มาบอกหยังนำเด้อ เมาติ
ไอเอ๋ไทยมาถึงใจนะก็เลย สั่งหน่อยหนึง
มาเดี๋ยวผมจะลองกินเบิ้งนี่เป็นจำเดี๋ยวสินั่งเฝ้าเบิ้ง
อืม
มาลองเบิ้ง
คันกินบ่เบิดปรับใหม่ติหนอ
ประมาณจอกหนึ่ง
อืม ใส่เข้าไป
ปะไม้ปะไม้ ปั๊มไม่ยังหมู
อ่าเดี๋ยวไก่สิเบิดแล้วโอ้ทุกคนเบิดอีหลีเลยนี่
อืมธรรมดาติผู้เชี่ยวชาญด้านการกินบุกกะตร่องเนาะ
โอ้ แซ่บบ่ จะได้ยินเสียงโดนแซ่บบ่หวานเพิ่นหวานหวานสลัด
ลำลำลำเสียมเนาะเสียมเนาะหวานเนาะภาษากะมุว่าเสียมเนาะแม่นบ่
เอีย
เหี้ยวะ
เสียงอะไร เสียงมาแต่ใส่มันว่าแซ่บ
เสียมคือหยัง บ่ บ่โอเค
เออ
เลยได้
อะ
เอาคิวต่อไปมา
คิวต่อไป
น้อง
ต่อไป น้องอาลี
น้องอาลีมา เติมแม่บุมเติมน้ำแม่เอาเอาเลย เติมใส่จอเลย โอเค
มามาในหนึ่งอะลองซีมก่อนว่ารสชาติเป็นอะไรสีคมสีหวานบ่
เดี๋ยวค่อยโอนเงินให้เจ้าเด้อ
สีหวานคือเจ้าของบ่
สิหวานคือผู้ถ่ายคลิปบ่น้อ
นี่เนาะ
เป็นได
ลอง
เกิดอะไรเนี่ย
ลอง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 ดูดูว่ารสชาติเป็นอะไร เป็นอะไรกับเบ้า
เอาเข้าห้องน้ำก็บ่ได้วะ
เออ
เปิดก่อน
มาเล่นนำได้ไหม
อืม
เป็นอะไร
เสียบ
โอ้แซ่บ
ลำติเอาอีก เอาอีก เอาอีก ให้มันเบิดจอกติล่ะเออเป็นแนวนี้แหละ
อ่าแซ่บบ่
เสียบ
อืมแซ่บแล้วทุกคนปิดไปเนี่ยเดี๋ยวไปมาวันนี้เขาจะให้อายค่ะเป็นคนลองเนาะว่ามันสิแซ่บแท้บ่
ลองไอคนรอ ไอคนรอมาแล้ว
อืม
โอ้รอลากดิน
คนที่หล่อขนาดนี้ เมื่อลำโบ
คนที่รุกขนาดนี้
เมื่อลำโบนะ
เออ ไอ้เอบ่ทันลองก็บ่ลองก็ได้ติเคยกินแล้วโอ้
ลองต้องลองบ่ลองบ่ได้ไอ้เขาต้องได้สูงเลย
อันนี้ อันนี้ไพ่อันนี้ไพ่เป็นจำ
อาอาการเริ่มบ่ดีแล้วมันบ่แก้มหมูนี่เป็นจั่งใด
เริ่มตาลายแล้วทุกคน
ทรงทรงจั่งใดซึมแล้วหวะ
เป็นซึมๆ สามารถโดดกระโดดกำแพงก็ได้
อันนี้ไพ่เป็นจำ
อืมแก้มบุ๋มมาแม่น
ผู้นี้อ่ะ เออน้องบุมเนาะ เอาจ้องหนึ่งว่ะสองจ้องก็ได้ว่ะ
จองหนึ่งก่อน ลองชิมก่อน ตัวใดเป็นของอิตาโล
อืม
เสมอป้าทุกคนไม่ได้ไม่ได้
โอ้
สมสมมันวันๆก็โอเคอยู่
สมสมหวานหวานทุกคน
อีกอีกได้ปะ
อีกได้ตา
อีกแล้วเบิดจ้องหนึ่งละ
ตามความมักเนาะบางคนว่าหวาน บางคนว่าส้ม
เอาอีกติ
เอ๊ะเอ๊ะไปนี่เนี่ยเบิ่งดู
หลายคนดูอยู่
ฮะไอเบาเอก่อนเนาะเบาเอทีมงานบ้านนาซีมก่อน
โอ้ผู้อื่นผู้อื่นเขาเจะสิบ่ได้กินน้ำติ
โอ้ยกะเจะจะกินเบิดแล้ว
มานี่
มา
ใส่เบิดอย่างนี้เลยได้บ่นี่
ได้ปะ
เบิดอย่างนี้เลย
ว้า
คนเดียว
เอ๊ะเผาแล้ว
ที่หน้าไปควบคุมระบบเลย
ปึงตีน่านั่งคุมตีน่านั่งคุมรถว่ามันลงบ่
คุมระบบกล้องเขาดิ
นั่งคุ
เออ
นั่งคุ้มรถมันมันคุ้มบ่
ได้แล้วหวะ
อย่าแต่นอนละเอียดเออ
นี่เด้อเอากัน
มา
อืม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 มามานี่มานี่มานี่มาใกล้นี่
สิได้ซุ่ม จับเด้อ
ดูเท่ปะ
เท่ได้นี่
ป้าดป้าดชัว
ป้าโทษป้า
แห้งเลย
แถมแถมป้าได้ใจอีหลีปาดโตปาดโตล้นละ
ไปแล้วไปแล้ว
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเนาะเออได้ เดี๋ยวให้เราถอกกันบ่อยถ้าว่าถอกถอกแล้วใส่น้ำน้ำอีก
เอ้ยเขาเห็น
เออลองเบิ่งดิให้ให้ให้น้องไปครับ
เพราะว่าปกติหั้นนะ
ไปไหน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 เมาแล้วป่ะ
ลอง
เมาละ
ไปไปแต่งไหมไปไปแต่งไหม
เมาแล้วบอเมาแล้วบอมาจบคลิปก่อน
เริ่มตาพอดีแล้วเจ้ามุม
อะไรเอาทุกคนสามจอกเนาะ
เริ่มเมาละ
อืม
เริ่มในหนึ่ง
ไปร่มน้ำผู้สาวให้อ้ายแน่ๆนะ
มาคนใด
ผู้ใดก็ได้ล่ะ
มันหลายอยู่
ว่าล่ะบ่บ่บ่มักไผดอก
เออแบบว่าแบบ
พอได้เล่นได้แซวเล่นไปนะ
แซ่บตาไว้
ตัว อยากให้
คนมากเลย เออ
อยากให้อัน อยากให้ FC ทุกคนเบิ่งว่าสาวอยู่บ้านขอนแก่น
ต้องมี ผู้สาวว่าเลยนี่ว่าหยังก่อน
พี่
ต้องมีคนมาร์ก
มักเจ้าแล้ว
ว้า
แม่นวะ
แท้
ต้องคิดตัวนี่
เมาละ
เมาละเมาเมาแล้วไห้ละ
เรา
เอ๊ะถามถามสาวโสดแท้บ่
ไป
โสดแท้บ่
โสด
เมาเมาวันนี้บ่เมา
บ่ได้เมาว่าความจริงมากเวลา
มักแหล้ว
ตัว เสร็จแล้วสวย
ฮักฮักแพงเดียวกันล่ะ
ผู้น้อยสาวน้อยหันเสียเจอเลย
โอ้บ่ได้เกี่ยวดิ
มักหลายคนบ่ได้เด้ออันผู้สาวขอนแก่นหันไม่ได้
คนละ บ่ได้มักบ่ได้ดอก
เดี๋ยว สาวน้อยมาแต่ใส่แกบุกกับตีนายยังโมโหเลยลอยตอนใด
เจ้าบ่ล่ะธรรมดา
เออสาวน้อยมาแต่ใส่
จากบางสาวน้อยข้างๆดูให้แล้วฮะ
เอาเอามาติล่ะเอาเอาผู้สาว
เออ อ๋อมักยอกกันสิเอ้ยนี่นะเออมักยอกเอ้ยสาวข้างบ้าน
โอเค อันนี้ครับพี่น้องครับถือว่าเป็นการต้อนรับขับสู่ของพี่น้องทางอ่าบ้านขอนแก่นเนาะเมืองหินเหิบนะครับ
เออ
เราให้นี่บ่แม่นฮิตของตีตั้งอยากกินตี
ฮิตของฮิตของ
มันที่เป็นฮิตของตี
จ้าบุ๋มน่ะสมปากแต่โดนแล้วอยากซิมแต่โดนแล้วนะก็ทำท่าว่าฮีดคองเด้อเอเด้อ
ก็ได้กินอีหลีนะทุกคน
แต่ความเป็นจริงเจ้าของน่ะยากที่
อยากอยากอยากลองไม่ไม่ได้ลองดนเลยอะ
โอเค
บ่ฮู้ว่ารสชาติมันยังสิคงกระพันบ่
พาไปเบิ่งสาวน้อยหน่อยติ
คงกระพัน ตะกี้ไม่เท่าเขาก็เฮ็ดอยู่ฮะ
แก้มบุ๋ม พาไปเบิ่งสาวน้อยจักหน่อยแหน่
ไป
ผู้สาวอยู่ใส่
นี่
สัมภาษณ์ว่า
อืม
ผู้สาวน้อยทางล่างหวะ
ไปลองสัมผัสเลย
ไป ไปอำลาสาวน้อยแดง
เจ้านี่ล่ะเจ้าก็คือเก่าหั่นล่ะ
บ๊ายบายฮักเด้อ
อะอันอันนี้สาวยังสันสาวพรวะ
อันนี้สาว
สาวพรบ่แม่
อืม
บอแม็กไปใส่
โอ้ยอุตส่าห์
โตไปไปแล้ว
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ
เออไป
สัมภาษณ์หลังจาก
โน่โน่โน่
น่าสัมภาษณ์ดูหลังจากที่เราหายแล้วเป็นความรู้สึกอะไร
แล้ว เป็นจั่งใดอาการมัน
เออแต่แกบุมสัมภาษณ์หลายแล้ว
เป็นจังได กินกินเหล้าไห่แล้วความรู้สึกเป็นจังไดแซ่บบ่
แซ่บ
เมาบ่ เมา
บ่แม่นอยากเป็นลูกไผ่ทางเมืองไทยเหรอติทางเป็นได้บ่
เป็น
พี่น้องทางบ้านเขาเจ้าเบิ่งหลายอยู่เด้เนาะ
เอ้ย
เมาบ่
เอ้ยสิเอามือบ่
เอา
เอามาตอนบ่
เมียบ่ได้แล้ว
บ่เอามาตอน FC
โอเคโอเคได้ได้ตอนนี้ได้อยู่
ถาม FC ได้บ่ได้ถามไอเอได้
โอเค
เออ ห้ามพ่อ FC ทุกคนจะเข้าใจผิด
เริ่มแล้วเด้อพี่น้องเริ่ม
แม่
มีปากเสียงที่มันโด่งดังแล้วฤทธิ์ของเราไฮมันเริ่มออกฤทธิ์แล้วตอนเนี้ย
บ้าวเห็นมะพร้าว
คักบ่ได้บ่เบา
เห็นมะ เขาเห็นมะพร้าวเอ
เบาได้บ่ได้แล้ววะ
เฮ้ย
เขาเห็นมะพร้าว
อยู่ไส
ประตู
เอามาพาลงดิ
ตู
บอกเขาจะมาเนี่ย
มะพร้าวอ่อนๆอยากกินใส่น้ำตาลนิดนึง
บอกเขาจะมาที่ล่ะ
ซื้อซื้ออย่างหันซื้ออย่าง
เหี้ย
พอนพอนผู้นั้นซื้ออย่างก่อน
ไม่ได้
มาแม่ยังไม่ได้มาซิมแล้วให้ตุกเอ้ย
สิบร้อย
ผู้สาวผู้สาว
ได้บ่ถามน้องดิได้บ่นะซิมไม่กินน่ะ
เป็นน้องเฉยเลยอ่ะ
บุยกระต้องนี่ได้บ่
เออแล้วเออแล้ว
หวานวะ
เอาไปตก
ออกแล้วออกผ่อนผ่อนเอิญเอิญผู้สาวมาลองมาซิมดู
บ่เป็นหยังอ่ะโอเค ไปแล้ว ได้กินแล้วเมาแล้วนอนดิ
เมาละขอไปนอนก่อนทุกคน
ไปนอนซะอีหล่ะ
พักผ่อน
นี่ก็ดึกแล้วเนาะ
ไปให้อายอยู่นี่ผู้เดียวซะเนาะ
อืมปล่อยให้คนโสดอยู่ซะ
เออคนสดอยู่แม่
เออ
โอ้
แล้ว
เฮากับตีน่าก็สิได้แบบขอพักผ่อน
แสดงว่าสองคนนี้บ่ได้โสดตี้
กะโสด
ผู้บ่าวผู้แพ้วก็หลายอยู่คือบ่อยู่นำตี้
มันมันบ่มีผู้บ่าวเด้เด้ก็เป็นไอเอ้ยน้องเบิดอืมแต่ว่าแบบว่าไอเอมาครั้งแรกเด้ก็อยากให้เอไอเอซึมซับให้หลายเพราะว่าก็อยู่ฮอดเดือนเลยเนาะซึมซับภาพบรรยากาศซึมซับผู้
ซึมซับ
ตอนนี้นะซึมเข้าเส้นเลือดแล้วเราเราไห้นะ
สาว แม่นบ่ ซึมเข้าสมองเลยบ่
อืมเริ่มแล้วโอ้เริ่ม
ยังวันเข้ากระดูกดำจริง
จังไดผู้สาวขอนแก่นงามอยู่บ่
อืม งามแล้วมีแต่คนงามๆโอเค ไปพักผ่อนอีหล่ะ
โอเค
ผ่อน
ปล่อยให้อายอยู่นี่ผู้
สำหรับ
ทีนี้เนาะ
เดียวซะเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
สองคนเฮาเด้อเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ Good night ไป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 
ไปไปก่อนเอาไปเอาไปเลย เอาไปเลย